เอาพี่ดำ พี่ดำจะกินเห็ดแล้วพี่ดำ กินได้ไหม นอนเร็ว โอ้ นอนไกลจังเลยพี่ดำ ขยับมาอีก ขยับมาอีก พี่ดำขยับมาอีก ตรงนี้ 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 เนี่ย โอ้ย นี่ก็นอน โอ้ย นอนไกล ขยับมานี่ ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้ เร็ว ขยับมาตรงนี้ งั้นนอนไกลมืออะ มาตรงนี้มา มานี่มา เร็วเร็ว มานี่มา มา ขาว ขาว มานี่มา โอ้ย อยากให้เกาแต่นอนไม่ถูก โอ้ย อยากให้เกา อยากให้เกาแต่นอนไม่ถูก <laughs> ไอ้ดำไปนอนไกล ไอ้ดำ ดำไปนอนไกล ร้อน วันนี้ร้อน ร้อนสำหรับแมว 20 องศา ร้อนสำหรับแมว แมวร้อน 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 ดำ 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 ยุง